สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่กับช่อง อาร์มโน Channel นะครับ อันนี้ก็คือ Alocasia black velvet นะครับ ผมได้สั่งซื้อมานะครับประมาณสองวันแล้วนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลย เดี๋ยวมาดูดินปลูกของน้องกันนะครับ โอ้รากเดินดีมากครับ ดูรากนะครับ เช็คสภาพรากแล้วก็ถือว่า โอเคดีนะครับ ไม่ได้เน่าเสียนะครับ ก็นี่เดี๋ยวผมจะปลูกแบบนี้เลยนะครับ ส่วนผสมของดินนะครับก็จะมี กาบมะพร้าวสับนะครับขุยมะพร้าว แกลบดำ มูลสัตว์เพอร์ไลท์ ปุ๋ยออสโมโคสนะครับ ผมจะใช้ถ่าน นะครับ รองก้นกระถางนะครับ แล้วก็จะใช้ดินปลูกลงไปนะครับประมาณ เศษหนึ่งส่วนสามนะครับแล้วก็ จะใช้ ผงสตาร์เกิลจีนะครับโรยลงไป นะครับลด การ เจริญเติบโตนะครับของ หนอนหรือเพลี้ยต่างๆนะครับ ที่อยู่ในดินนะครับ ก็จะวางต้นลงไป ก็ใส่ดินลงไปนะครับตอนนี้เริ่มจะโทรมแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อเช้าโดนแดดนะครับ โดนแดดเยอะไปหน่อยนะครับ ก็ต้องเปลี่ยน มุมปลูกก่อนนะครับ ก็นะครับให้ดินนะครับเข้าไปในซอกต่างๆนะครับได้ทั่วถึง นี่นะครับ กดเล็กน้อยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า Alocasia black velvet นะครับ เดี๋ยวไปรดน้ำแล้วก็ หาถาดรองนะครับถาดรองน้ำนะครับก็สวยงามเลยนะครับ รดน้ำลงไปนะครับน้ำนี้ก็จะเป็นน้ำหมักมูลวัวนะครับ นี่นะครับก็จะใช้ถาดรองนะครับด้านล่าง เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าน้องเขาจะรอดไหมนะครับ ก็ลองเลี้ยงดู Alocasia black velvet เนี่ยนะครับ ก็จะไม่ชอบแสงแดดจัดนะครับ ชอบความชื้นแต่ไม่แฉะนะครับ ลองไปศึกษาดูนะครับสำหรับคนที่อยากจะปลูกนะครับ ครับก็หลังจากที่เราได้ปลูกลงกระถางเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ผมเอาถาดรองน้ำออกนะครับ เพราะว่าเด็กกลัวว่ารากเขาจะเน่านะครับ ก็เอามาไว้ในพื้นที่ที่แอบแสงสักนิดหนึ่งนะครับ นี่ใบล่างเขาก็จะเริ่มเหี่ยวลงไปนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเขากำลังมีหลอดใหม่ออกมานะครับ ก็สวยงามกันเลยทีเดียว ยกขึ้นมาดู นี่ สวยงามตามท้องเรื่อง ก็รดรดน้ำสองสามวันครั้งนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ชื้นด้วยนะครับ ฝนตกนะครับ ก็ไม่ค่อยได้รดน้ำสักเท่าไหร่นะครับ สวยงามเลย ดูนี่วัสดุปลูกก็ถือว่าโอเคดีนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง อาร์มโน๊ะ Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ